มีคนมาถามครูค่ะว่าครู ถ้าหนูจะทำจัดซื้อต่างประเทศอะจำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษไหม ถ้าเกิดครูจะบอกว่าไม่จำเป็นมันก็ใช่ที่เนาะ มันก็ต้องพอเป็นบ้าง แต่ไม่ถึงก็ต้อง expert อะไร เพราะเดี๋ยวนี้ Google อะไรมีเยอะแยะเลย แอป Translate มีเพียบ ปกติที่ครูทำมาครูก็ไม่ค่อยได้คุยกับต่างประเทศสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ครูจะใช้เป็นอีเมล แล้วถ้าคำไหนครูไม่เข้าใจครูก็จะแปล ใช้ Google แปล ใช้แอปแปลนี่แหละค่ะ แล้วคำศัพท์ไหนที่มันไม่เคยเจอครูก็จะเก็บไว้ เก็บไว้ใน Excel แล้วก็เอามาอ่านบ่อยๆ พอครั้งหน้าถ้าครูเจออีกครูจะอ๋อ มันแปลว่าอย่างนี้ แล้วสิ่งที่คุณคุยกับเขา มันก็เป็นเนื้องานที่คุณทำ มันก็เข้าใจได้ไม่ยาก ส่วนใหญ่ครูก็จะแค่ต่อรอง ถ้าเขาโทรมา ครูจะไม่ค่อยโทรหาเขาน้อยมาก ส่วนใหญ่ครูจะใช้อีเมลซะมากกว่า อันนี้ค่ะก็บอกคุณเลยว่าไม่จำเป็นต้อง expert แต่พอรู้บ้าง เอาที่คุณเรียนมหาลัยมา A B C ถึง Z ผสมคำ รู้ว่าคำง่ายๆมันแปลว่าอะไรบ้างแค่นั้น ดังนั้นครูจะบอกคุณว่าไม่จำเป็นต้อง expert แต่สิ่งที่คุณควรจะรู้ของจัดซื้อต่างประเทศก็คือเขาทำอะไรกัน เขาต้องรู้อะไรกัน ในจัดซื้อต่างประเทศมันคล้ายจัดซื้อในประเทศก็จริง แต่มันไม่เหมือนซะทีเดียว มันมีบางอย่างที่คุณจะต้องรู้เพิ่ม อย่างเช่นพวกข้อตกลงระหว่างประเทศ สิทธิประโยชน์ทางการค้า พวก Incoterm ที่คุณจะต้องใช้ พวก Insurance พวกการส่งของต่างๆ แล้วพวกเนี้ยพอรู้แล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Incoterm เทอมการจ่ายเงิน ข้อตกลงระหว่างประเทศ สิทธิประโยชน์ทางการค้า สิทธิประโยชน์ทางภาษี ภาษีศุลกากร พวกเนี้ย ถ้าคุณรู้แล้วยังไงต่อ บางคนไปเรียนมา แต่เอาไปใช้งานไม่ได้ เฮ้ย มันเอาไปใช้ตรงไหน แล้วพอใช้แล้วเกิดปัญหาจะแก้ยังไง ตอนแรกอะครูจะไม่เปิดเป็นคอร์สออนไลน์ ครูก็กะจะมาให้ trick ไปตามที่ครูมีเวลา แต่มีคนถามครูเยอะมากว่าครูมีคอร์สไหม ครูก็เลยอ่ะทำก็ทำ แล้วครูทำแล้วครูก็ไม่ทำเล่นๆไง ครูก็เอาจริงจังเลย แล้วก็ทำให้รู้เลยว่าคุณเรียนแล้วคุณจะเอาไปใช้งานยังไง พอใช้งานแล้วคุณจะไปต่อยอดยังไง ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับบริษัทที่คุณไปทำ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเอง ครูใส่ trick ใส่เทคนิคไปในนั้น คอร์สที่ครูทำขึ้นมาเป็นคอร์สจัดซื้อต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้าหน้าที่ ระดับผู้บริหาร ระดับผู้จัดการ ระดับเจ้าของ เรียนได้หมด จะมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ก็ได้ เพราะครูย่อยมาให้คุณฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ครูขออย่างเดียวขอให้คุณเข้ามาเรียนซ้ำๆ แล้วคุณจะเก่ง แล้วคุณจะมีอะไรไป adapt ไปต่อยอดในงาน ครูไม่ได้เป็นกูรูที่สอนอย่างเดียว ครูเป็นคนทำงานจริงด้วย ครูเอาข้อมูลจากที่ครูไปอบรม ที่ครูเอามาทำ แล้วครูไปเจอปัญหา ครูเอามาใส่ในคอร์สนี้หมด แล้วในคอร์สนี้ครูไม่ได้สอนแค่เนื้องานคุณอย่างเดียว ครูสอนวิธีคิดคุณด้วย ถ้าคุณอยากแบบติดปีกรวดเร็วก็ลงคอร์สอย่างที่ครูแนะนำ แต่ก็ เอาที่คุณสะดวกเนาะ เพราะจุดประสงค์ของครูคืออยากให้คนทำจัดซื้อเก่งขึ้นทุกคน ไม่ว่าอยู่บริษัทไหน ไม่ว่าอยู่มุมไหนของประเทศ อยู่มุมไหนของโลกก็ตาม ครูไม่อยากให้ใครมาว่าเลยว่าจัดซื้อเป็นแค่แอดมินทำตามคำสั่งมันรู้สึกเจ็บจี๊ดไปในหัวใจแล้ว เพราะครูโดนแบบนี้มาก่อน ดังนั้นครูไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้น ถ้าคุณติดตามเพจครูแล้วอันไหนที่คุณเอาไปต่อยอดได้ หยิบเอาไปต่อยอดเลย ลูกศิษย์ต้องเก่งกว่าอาจารย์อยู่แล้ว ถ้าลูกศิษย์ไม่เก่งกว่าอาจารย์นี่ในโลกนี้แย่แล้วนะ ไม่งั้นประเทศพัฒนาไม่ได้ ดังนั้นคุณก็ต้องเก่งกว่าครู ครูเอาข้อมูลมาย่อยให้คุณฟังง่ายๆ คุณก็เอาไปต่อยอดเลย ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ